เอาใหม่ได้ปะ เดี๋ยวก่อนนะ
จริงนะ cut จ้ะ
เล่นตีกับเราอย่างนี้ก่อนไปนะ
ไม่ต้องไหวก็ได้
ใจหล่นวูบเลย
<laughs> แล้วซอนกับแม่ซอนอยากให้มันเป็นยังไงแต่ซอนไม่ต้องตอบพี่หรอก จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของซอนกับซอน <laughs> สุดทุย
ซอนไปหากับออโต้แอนเอ้ย แอนเฉยเลย
พี่ไม่ดิ
เดี๋ยวซอนไปหากับพี่ออโต้เทนเอ้ย
เอง
เอง
1 2 3ถ่ายครึ่งตัวครึ่งล่าง
ครับ
หลายกว่า
อยู่บนที่สูงที่บนสุดแล้วยังไง มันไม่ใช่ความหมายไม่ต้องเป็นเหมือนใครจะตีกรอบไว้ทำไม ลองให้รู้ไปเลย